สวัสดีค่ะคุณณชา
เอาไปดีจ้ะ
คุณณชาค่ะพอดีว่าวันนี้นะคะมีคำถามจากทางบ้านนะคะที่จะฝากมาถามคุณณชาหน่อยอะค่ะคุณณชาจะตอบได้ไหมคะ
ทำได้
คุณณชาชอบอะไรมากที่สุดคะชอบกินอะไรมากที่สุดคะ ชอบกินอะไรมากที่สุดคะ ระหว่าง ชาเขียวกับ เค้กณชาชอบชาเขียวหรือเค้กมากกว่ากันคะ
แม่ตอบไม่กินนั่นถูกแล้ว
แม่ให้เลือกระหว่างชาเขียวกับเค้กณชาชอบอะไรมากที่สุดคะ
มีแม่ตอบถูกแล้วอะ
แปลว่าชอบสองอย่างใช่ไหม
ไม่ใช่ ชอบชาเขียว
ชอบอะไร อ๋อชาเขียวโอเคค่ะคำถามต่อไปนะคะ
เค้กชอบฝั่งไหน
คำถามต่อไป
โอ้โห
อ๋อนั่งดีๆค่ะนั่งดีๆค่ะคุณณชา
เอามา น่ะ
อ่า คุณณชา ชอบ ไปเที่ยว หรือชอบนอนอยู่ที่บ้านคะ ตอบ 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 ตอบค่ะ ชอบไปเที่ยวหรือชอบนอนอยู่ที่บ้านคะ
ไม่อยู่ที่บ้าน
จริงเหรอโอเควันหลังแม่ไปเที่ยวแม่ไม่ชวนนะ
ชวนหน่อย
ไหนบอกไม่ชอบเที่ยวไง
ชอบอยู่
โอเคค่ะตกลงชอบเที่ยวใช่ไหม
นี่แม่ เที่ยว
โอเคค่ะ มีคำถามจากที่บ้านอีกนะคะว่าเมื่อไหร่ณชาจะได้ไปโรงเรียนคะ
โรงเรียนอะไร
เมื่อไหร่จะเปิดเทอมไปโรงเรียนคะ
โรงเรียนส่วนเด็กนะฉันไม่ไปแล้วจบแล้ว
จบแล้วณชาจะไปโรงเรียนอะไรคะ ไปโรงเรียนอะไรคะพูดดังๆ
หาดชัย
อะไรนะ
หาดชัย
ไปวันไหนอะคะ
วันนี้ค่ะ
เขาให้ไปแล้วเหรอ
ให้ไปแล้วค่ะ
โอเค
ไม่ใช่เขา
สงสัยคุณณชาไม่มีสมาธิในการตอบคำถามแล้ววันนี้
จบเก้า
ตอบคำถามไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาน้องบาตอบอีก
ย ตอบอะไรล่ะไม่มีคำถามแล้ว
ขอให้เพื่อนเพื่อนน้องตอบว่าขอให้เพื่อนเพื่อน ขี้แตกบ่อยๆนะ